ก่อนคนตรงวะคนตรง
ตรงจริงๆ แล้วตรงเสียเส้นนั่นจำสิกินบาทนี่ใช่หนู
มีแต่ตัวแดงๆสติง
อ่านั่นแหละอร่อย
อืม
เอามาเลยค่ะ
ของแม่
กินด้วย
ไม่ใช่ของเจ้า
มามาเมียไงขากูก็มาบ้านกับเวลากินเนี่ยลูกค้ามาโลด
นั่นคือวิธีเรียกลูกค้าไง
จะไม่กินกะปิ
กิน
ไปเลย ผักก็ไม่ได้
ตั้งแต่พริกแงไปเลยกินให้หมดเลยเต้ให้ตะนกมันอันอันนั้นเผ็ด
น้ำเผ็ดนะไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเอามาให้น้อง
อืมตัวแรกมันประเภทนะแบ่งอีดำนะ
ของหนู
มาลูกขึ้นมาแล้ว
เร็ว
มากินกับพ่อนี่
แล้วจริงโทรไปเพจเพิ่นทั้งเพจเพิ่นเพจแม่กับพากันหาทุกคน
โทรศัพท์ไม่ได้เอาไป
อืม
เอามาตะบิดนี่
โทรศัพท์อยู่นี่ มา มากินกัน
อ่ะ
พวกเรามันให้อยู่นี่เจอ
เออไม่เป็นไรเนี่ย
เอาขึ้นเอาขึ้น
โอ้ยอีนายอันนี้
เนี่ยไม่เผ็ดหรอกเนี่ยสวยเนี่ย
อืมกินน้ำพอจอน
ของใคร
เอาพอนี่แหละมาขึ้นมา
ของพ่อนะ
นี่เขากินด้วยกันนี่มาเลยมา
ระวังผิด
เออไม่เผ็ดหรอก
จะเผ็ดที่ไหน จะได้แข็งแรงไง
มาขึ้นมา อืมขึ้นมาเลยไม่ยากหรอกกินอะไรก็ได้ นี่ผัดเผาปอก็ยังมี อืมเอากินเลยไปช้อนนี่หรอกช้อนนี่เอาคนๆไปอืมอืม
นี่มาพริกลง มาดีปาน
กินก่อนนี่
เนื้ออะไร
นี่ไก่
ตูดแน่นอน
คอมัน นี่
เออ
ไก่
เอามา
มันไม่อยากกิน
กะปิเอาเยอะ
ไม่ฉันไม่กินกะปิ
ไก่นะ
เอาครอมา
เอาไปเลย
อันนี้อะไร
หนังมันหนังไก่หนังไก่ทอดร่นหนังไก่ต้ม
เอาครอมา
อืม
ห้าสิลองชิมกับ
อืม
มาเอาสิ
เอาสี่เซนเอา
อ๋อ
ฉันไม่เอาหรอก
กินมาเลย
ใครไม่รู้
ทำไมหนังหาย
ไม่บอกก็ได้ไว้พอนี่แหละถ้าไม่กินไว้นั่นแหละ
มาได้พี่น้อง
โอเค
กินเองร้อยละตั้งระบอดเออสวัสดีครับมาเด้อว่าสนุกใส่กะปิบ่เข้ามาแล้ว
มาบ้านเอาหนักมาใช่ไหมอืมบ่มีผักเนาะไปจับเอาผักเนาะ
อ๋อ
อันนี้ใส่กะปิไหม
หนูเอา
ไม่
กัดเร็ว
หืม
อืมใส่เร็ว
ๆกัด
แซ่บเลยบ่
อืม
โอเคนะโตโน่หวาน
หวานกลมเกาะ
โอ้
ลอง
อืมอ่ะงั้นลูกเจ๊ก
อืม
ลูกเจ๊กเขากินตะเกียบแล้วนะ ครับ อืมอืม
อ่ะไม่กินลูกชิ้นไม่ชอบ
อืม
หืม
มันขึ้นแฝด
หืม
ก็ยังไม่ได้นั่นไงมันติดมา
เรียน
อร่อยอยู่นะ
เรียน
อืมเจ้าเดิมมันเนี่ย
ฮะ
ตรงไหน
อืม
อืม
ตรงไหน
บ้านเบาหมีไง
อืม
ยังไม่รู้เลยบ้านบะหมี่อยู่ตรงไหน
ทางไปด้วย
บ้านบะหมี่ตรงไหน
ไม่เคยไปหรอ
หนูไม่เคยไปเล่นน้ำบอกบ้านเรามีไหมน่ะ
เคยเขาขายก๋วยเตี๋ยวตรงไหน
เดินไปอีกลูกเดินไปนู่นทางทิศตะวันออกอีกนะ
ไม่เคย
ไอ้ตรงสามแยกนั่นน่ะ
ครับ
ไม่เคย ไม่เคยไป
ว่า
เคยไปบ้านเล่นน้ำบ้านหนูมีแต่เวลา เขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหนูไม่ได้ไป
อืมเดินไปอีกลูก
น้ำเจี๊ยบเทนเลย
อืมซอยซูซี่เหรอ
ข้าวไหนเนี่ย
อืมอืมอืมถ้าอร่อย
อืมหนูไพ่ขึ้นบ่
ฮะ
ไพ่ขึ้นอยู่
เขาเอื้ออยู่นั่นเอง
บ่
ไม่ใช่ป่ะโอ้เสือลงไปแล้วป่ะใส่คลิปแล้วป่ะ
งัว งัวเต็มอยู่อืม
เจ้าเอื้อยเอาไพ่ขึ้นแล้ว
ขึ้นละ
ตอนเพลน่ะ
อืมว่ามันใจมันเห็นเขียวๆว่ามันเข้าไม่ได้มาวนอยู่นี่แหละ
มันอยากมากินน้ำมันบอกมีน้ำกิน
นี่สายน้ำเลยนะเราถังดำเนี่ยเปิดไปแล้ว
มากินน้ำ
ไม่มีป่ะ
เนี่ยมากินน้ำงัวเขาอะ
เอาบัวขาว
อืมงัวงัวเขา
อ๋อนึกว่าบัวเราแต่บัวเรามารู้ที่กินเนาะ
อืมไปได้หึเผ็ดบ่
กินอะ
ค่อยๆเดี๋ยวมันมันเดินเข้าตานะลูกเราต้องสวบอย่างเดียวเลยแซ่บบ่แซ่บเวอร์เลย
จ้าทำไมไม่แก่
เออผัก
หนัง แล้วก็คอไม่มีเนื้อเหรอ
เออนี่ไงเนื้อมันติดคอนี่ไงหนูก็เอาหนังออกเป็นเนื้อแล้วเนี่ย
ไม่เอา
เนี่ย
เห็นแล้วมันไม่อร่อยใครเอาลูกชิ้นมาให้อีกนี่อย่าบอกนะไวจริง
แซ่บอยู่เทน
แต่ผักเยอะไปหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องใส่ผักสิลูก
แบบนี้นะบ่มีผักมันก็บ่แซ่บเลย
อืม
อากาศร้อนๆสดร้อนๆเข้ากันเลย
อืมสุดยอดเซเวอร์เลย เอออะไร
น้ำอ้อยปะแซ่เย็นแม่นให้หายเย็นน่ะได้แล้วพี่ดกแบบว่า
เนี่ย
มันถือเย็นแล้วเอามาถือร้อนดิแล้วไปแช่เย็นอีกแหละ
อืมยังไม่ได้แช่ ครับ
แล้วมันเสียเร็วเนาะ
มันเสียไป
เออ
แค่ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยค่อย
เอาใส่ตู้เมียนลูก
ดูไหน
โอ้ตู้ของแม่มึงบอก
อืมแม่ซื้อมา
ๆจุดแช่นู่นน่ะ
มันแข็งเด้อ
จุดแช่น้ำมันน่ะมันไม่มีที่วางหมด
ตู้เย็นเหรอ
ตู้เย็นเท่านี้ก็ได้
เออมีที่วางไหมลูก
อืม
อืมแช่เย็นเสร็จแล้วมาพักความเย็นเนี่ยมันโดนความร้อนแล้วโดนความเย็นต่อเนี่ยฟองมันขึ้นไวอะ
อืม
มันเสียวะ
ไปเจียไว้
เอาอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งอร่อยไหมพี่โตโน่แซ่บบ่
แซ่บ
อ่าแซ่บไหนเนี่ยหวานหวานเนี่ย
หนูมองไม่เห็นบนรถเป็นมินนี่
ลอง ลองอ่อนเลย
เดี๋ยวจะพัก
ก็ตอนที่พี่เทนกำลังขับรถขึ้นมา มันเห็นตัวเล็กไง
อืม
ก็เลยนึกว่ามินนี่ พอมันขึ้นมาเห็นตัวใหญ่ อ๋อพี่เทน
ไม่ใช่มินี่แล้ว
อืมไม่ใช่มินนี่ มินนี่อะไรจะตัวสูง
ตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่และอ้วนมาก
อืมทีนี่อะไรทำไมตัวใหญ่เท่าช้างวะ
อืม
อือฮึ
ช้างจะฮึบ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังนะกระเด็นเข้าตานะไม่ต้องรีบ
อืมกินน้ำ กินผักน้ำ
อืม
ตอนนั้นเข้าตาหนูบอก
ค่อยๆหลบ
พริกนะแสบจนลืมตาไม่ได้อะ
นั่นแหละ
เอาปตนเลยเอาบ่เสีย อิ่มนะ
ลูกชิ้นหมดยัง ใครมีลูกชิ้นบ้าง
หมดแล้วยำลูกไม่ได้กินสักลูกเลย
อืม
เอ้าก็ไอติ้งให้นะ
อืม
ไม่ชอบกิน
ไปไป
ชอบกินแต่ลูกชิ้นปลา
อืม
มันหอม
กินปลาไม่อร่อย
อ่ะ มันหอม
มันนิ่มเนาะ
อืม
กินง่าย
รสชาติแปลกๆ
หนูกับไอติ้งคนละแบบเลย ไม่ชอบ แต่ไอติ้งชอบ ไอติ้งไม่ชอบลูกชิ้น หมู อ๋อ แต่หนูชอบ หนูไม่ชอบลูกชิ้นปลา ไอติ้งชอบเอ้ย
พอดีเปลี่ยนกันเลย ของน้ำอ้อยขึ้นนั่นขึ้นมาให้เลย
ฟังไม่รู้เรื่องไง พี่เทนบอกแล้วเขายังนั่งเฉยอยู่เลย
กินข้าวหรือเปล่ากินข้าวเสร็จหรือเปล่า
อืม กินเสร็จแล้วต่อ
คุยข้าวชินโฉดกันบ่
ใช่แซ่บเออลองไว้อืมไปแล้วตะเกียบอันไหนยังไม่ได้ใช้เก็บไว้เด้อ
อืมของเขาของเขานะใช่ไหม
อืม
อันนี้ยังไม่ได้ใช้
อืมก็มันแค่อืมเขากินเหี้ยอะไรยังมาวะอ้าวไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าแซ่บๆเห็นกินของข่อยนะเทน.